ซื้อกล้องวงจรปิดยี่ห้อไหนดี เลือกกล้องวงจรปิดต้องดูอะไรบ้าง ต้องไม่พลาดครับ สวัสดีครับ ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ การซื้อกล้องวงจรปิด ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ผมแชร์จากการใช้จริงคือผมเป็นโรคอยากรู้ไง ว่าไอ้ยี่ห้อไหนมันชัดกว่ายี่ห้อไหน ผมก็ซื้อมาแม่งทุกรุ่นเลย เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟังว่า ท่านจะซื้อกล้องวงจรปิด ท่านจะซื้อยี่ห้อไหนดีอ่ะมาดูในช่วงราคาก่อนนะ ช่วงนี้ก็จะเป็นไอ้เนี่ย399 399 399 399 คือไอ้โซนเนี้ย399 เห็นปะมันก็จะมีหลายยี่ห้อเดี๋ยวผมจะบอก ส่วนไอ้ตัวนี้เป็นของ Xiaomi 1,200 ไอ้นี่เป็นของ WS Star Cam 1,200 ไอ้ตัวนี้เป็นของ IMOU 1,200 แล้วก็อันนี้เป็นของ WS Star Cam ซึ่งผมไม่ประทับใจมากเลย ไม่ใช่ไม่ประทับใจยี่ห้อนะ ไม่ประทับใจร้าน เดี๋ยวผมจะสอนการเลือกซื้อร้านดีๆอ่ะไอ้ตัวนี้1,200เจ๊งไปแล้ว ส่งเคลมแม่งร้านก็ไม่ให้เคลมอยากจะเอาเบิร์ดกระโหลกร้านมันเหลือเกิน อันนี้เป็นกล้องที่ผมเป็นตัวแรกที่ผมซื้อมาใช้รุ่นแรกๆ เป็นของ FNK Vision ตัวละ 499 แม่งโคตรคุ้มอ่ะตอนนี้เป็นตัวที่แบบเรียกว่าคุ้มค่ามากเลยนะ 499 เป็นกล้องกันน้ำกันแดดกันฝน ผมมีอยู่ประมาณ 4-5 ตัวมั้งตอนนี้ก็ยังใช้ได้เกือบทุกตัวนะ พังอยู่ไม่กี่ตัวทนมากเลย ใช้ไฟ 12 โวลต์ ผมรู้สึกว่าเป็นกล้องติดภายนอกที่มันคุ้มอ่ะเสถียรด้วยนะ อันนี้เป็นกล้องชุด เดี๋ยวค่อยพาไปดูอ่ะ อันแรกเลยต้องดูงบประมาณก่อน คือต้องถามว่าท่านจะมาซื้อทำอะไร ถ้าเกิดท่านจะซื้อเพื่อไว้ส่องหมาส่องแมวแบบไม่ต้องการการใช้งานมาก ผมว่ากล้องไอ้ตัวพวกเนี้ย มันก็โอเคนะมันก็โอเคนะพวก 400-500 เดี๋ยวผมจะเอารีวิวภาพตอนกลางคืนให้ดู ว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดภาพตอนกลางคือช่องอื่นนะเขาจะรีวิวภาพตอนกลางวัน ภาพตอนกลางวันมันไม่ได้บอกอะไรมากหรอกกลางคืนนะมันจะบอกได้เยอะกว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพตอนกลางคืนของไอ้พวกกล้องตัวละ 400-500 มันก็โอเคนะ มันก็ไม่ได้น่าเกลียดคือถ้าเกิดท่านจะซื้อมาดูแมวดูอะไรอย่างเงี้ย ก็ตัวแค่นี้ก็พอหรือบางร้านผมเห็นนะไปตามร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยเอาไปติดดูมือพนักงานว่าการจิกเงินในอันนั้น ก็กล้องพวกนี้ก็เพียงพอ400-500 ท่านไม่ต้องไปซื้อแพงหรอก ความเสถียรก็โอเคเลยนะแต่ผมชอบตัวนี้มากเลย คือกล้องบางรุ่นเว้ยกล้องบางรุ่นเว้ยเน็ตหลุดแล้วแม่งมันไม่ต่อให้เว้ยเราต้องไปกด restart แต่เนี่ยผมเน็ตลงเน็ตหลุดอะไรมัน reconnect ได้พวกเนี้ยมัน reconnect ได้อ่ะมาดูยี่ห้อก่อน ยี่ห้อเนี้ยมันเป็นยี่ห้ออะไรไว้นะ RC Cam RC Can ตัวละ 389 บาท ใส่ micro SD ได้ อันนี้เป็นแอป Yosi มั้งจำไม่ผิด เป็นแอป Yosi อีกอันนึงอ่ะ เวลาเลือกซื้อกล้องวงจรปิดนะควรจะคำนึงถึงแอปด้วยแอปที่รู้จักกันก็คือจะมี V380 Pro เนี่ยเดี๋ยว V380 Pro เดี๋ยวผมมาให้ดูหน้าตามันเป็นยังไง V380 Pro หน้าตามันก็จะเป็นที่มันเขียนอย่างนี้เนี่ย V380 Pro เนี่ยเห็นปะเข้ามาหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้แต่ตอนนี้เห็นปะ V380 Pro แต่เข้ามาตอนนี้กล้องไม่มีหรอกเพราะว่ามันตั้งอยู่นี่ แล้วก็แอปที่ผมค่อนข้างชอบก็คือ Yosi Yosi เนี่ยเป็นแอป Yosi V380 Pro Yosi AI 285 AI 285 แล้วมันก็จะมีแอปอะไรอีกวะ i4 i4 นี่จะเป็นแอปของ WS Star Cam แล้วก็จะมี IP Pro จะมีอะไรเต็มไปหมดนะคือไอ้ตัวนี้มันใช้แอป Yosi Yosi ข้อดีของมันคือ มันสามารถแชร์ภาพไปดูในคอมได้อันอื่น ไปดูในโปรแกรม CMS อันอื่นนะแชร์ยังหาวิธีแชร์ไม่เจอนะแต่ไอเนี่ยมันแชร์ภาพดูในคอมได้ เซน499 แล้วก็ไอเนี่ยเป็นของ Vitino ไอตัวเนี้ยมันสามารถมันดูแอป IC ตัวละ389คุณภาพภาพมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากคือ300 400ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมันเท่าที่ผมใช้มามันคุณภาพพอๆกันมันจะต่างกันแค่แอปอันนี้เป็น Yosi อันนี้เป็น IC อันนี้เป็นแอป อะไรวะ P268 Lite อันนี้เป็นแอป V380 Pro เนี่ยคือเนี่ยเห็นปะ อันนี้เป็นยี่ห้อเดียวกันนะคือบางยี่ห้อน่ะเนี่ย คือถ้าเกิดกล้องที่แบบว่าแบรนด์ไม่ค่อยดังอะไรมากนะอย่าง RC Cam อะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้มีแอปเป็นของตัวเองอย่างไอเนี่ยเป็น RC Cam อันนี้เป็น RC Cam แต่อันนี้ใช้ Yosi อันนี้ใช้เป็น V380 Pro คือกล้องจีนที่มันแบบว่ามันไม่ได้มียี่ห้อดังอะไรเป็นของตัวเองอะ่ะ มันจะใช้แอป Yosi V380 Pro อะไรพวกเนี้ยอย่างไอเนี่ย FNK Vision ก็ใช้แอป Yosi แล้วมันก็จะมีแอป AI 258ของ FNK Vision นะ ซึ่ง มันจะไม่มีแอปของตัวเองแต่ถ้าเกิดอะไรที่มันดังๆหน่อยอย่างเช่น IMOU อ่ะมันก็จะเป็นแอป IMOU Lite เป็นแอปของตัวเองหรือ Xiaomi ก็จะเป็น Mi Home WS Star Cam ทุกรุ่นจะดูแอป i4 ในคอมก็จะมีแอป i4 แล้วก็ท่านก็สามารถดูในเครื่อง NVR ได้เนี่ย IMOU ก็จะมีแอปเป็นของตัวเองคือยี่ห้อที่มันดังๆหน่อยอ่ะเขาจะทำแอปเป็นของตัวเองแต่เป็นยี่ห้อจีนที่มันตีแบรนด์อันนี้ยี่ห้อ Vitino มันก็จะมียี่ห้อคล้ายๆอีกอันนึง ที่ผมสับสนเป็น Watashi น่าจะเป็นของเกรดดีหน่อยอันนี้เป็นของ300กว่าบาทแต่มันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ คือถ้าเกิดท่านซื้อหลัก 400-500 นะท่านไม่ต้องซีเรียส พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว ท่านไม่ต้องซีเรียส แต่ถ้าเกิด ท่านซื้อเริ่มเป็นพันเนี่ยไอ้ตัวนี้นะ ถ้าเกิดจะซื้อดูหมาดูแมวอะไรเงี้ยไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันมากหรอกเพราะเมมอีก200แต่ถ้าเกิดเป็นซื้อเป็นพันล่ะ ไอ้นี้ไอ้ตัวนี้ก็นั้น ซื้อเป็นพันเราต้องซีเรียสแหละ อย่างของ ถ้าเกิดท่านจะซื้อกล้องดูคลิปนี้ท่านดูท่านทนผมบ่นมาได้ถึงคลิปนี้ ท่านจะซื้อ WS Star Cam สิ่งแรกที่ท่านต้องดูคือ ร้านค้ามันเป็นร้าน น่าเชื่อถือไหม ทางที่ดีที่สุดนะซื้อจากร้าน Official ที่ถ้าเกิดใน Shopee มันก็จะเป็น WS Star Cam Official แล้วก็ ใน Lazada ก็ WS Star Cam Official ข้อดีของร้าน Official คือ เสียเปลี่ยนตัวใหม่ปีนึงแต่ผมยังไม่เคยเสียนะเสียเปลี่ยนตัวใหม่ แต่ข้อเสียคือรุ่นมันจะน้อยกว่าร้านเครื่องหิ้ว เครื่องหิ้วกับ Official ต่างกันยังไง คือสังเกตข้างกล่อง สังเกตข้างกล่อง ข้างกล่องนะถ้าเกิดร้าน Official เนี่ยนะมันจะมีเบอร์โทร 02 เป็นอีกเว็บนึงอ่ะอันนี้จะเป็นเว็บของอันนั้นอ่ะ จะมีเบอร์ 02 เป็นเบอร์ฮอตไลน์อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือประกันศูนย์ กล้องมันจะมีอยู่2แบบคือประกันศูนย์กับประกันร้านประกันศูนย์คือเนี่ย WS Star Cam ร้าน Official มันจะประกันศูนย์ ก็เสียเปลี่ยนตัวใหม่แต่อันนี้เป็นกล้องประกันร้าน เนี่ยอันนี้ที่ผมซื้อมานะคือเครื่องศูนย์ไม่มีผมก็เลยลองซื้อกล้องประกันร้าน ไอ้ห่าเอ้ย ซื้อมาได้ไม่ถึงเดือนนึงพังแล้วเคแม่งก็แชทร้านแม่งก็ไม่ตอบแชทกูจะไปให้ดาว1ดาวมึงนะร้าน ไม่อยากประจานร้านไหนแต่เป็น นั่นแหละร้านไม่อยากประจานนะแต่ทางที่ดีอะแนะนำให้ซื้อร้าน Official เนี่ยไปติดวอยมาแม่งไม่มีผลอะไรแกะทิ้งแม่งเลยเนี่ยวอย โคตรไร้สาระเลย คือ ซื้อร้าน ทำเป็นว่าประกันแต่จริงๆมันไม่ประกันหรอก คือ WS Star Cam ต้องระวังให้ดีๆเพราะว่าเครื่องหิ้วมันเยอะคือยี่ห้ออื่นผมไม่ค่อยอันนั้นมากเท่าไหร่หรอก WS Star Cam ร้านเครื่องหิ้วมันเยอะแล้วส่วนมากมันจะเป็นประกันร้านเนี่ยใครดูมาถึงตอนนี้ก็ยินดีด้วยที่คุณได้ความรู้ในการเลือกซื้อกล้องเพิ่ม เพราะว่าถ้าเกิดท่านซื้อประกันร้านเนี่ยอันนี้นอนเดี๋ยวผมต้องมาซ่อมเอง มาซ่อมเองแม่งตัวละตั้ง 1,200 แม่งนอนทิ้งแม่งโคตรเสียดายเลย WS Star Cam ต้องระวังร้านที่ซื้อดีๆต้องดูร้านที่มันน่าเชื่อถือหน่อย ร้านที่มันขายมานานไอ้ร้าน มันจะมีอยู่ร้านนึงอะผมจำชื่อร้านไม่ได้ว่ะมันขาย นอกจาก Lazada มีเว็บไซต์ด้วยมันดูน่าเชื่อถือดีแต่ไอเนี่ยร้านเนี้ยมันขายแค่ใน Lazada กับ Shopee แล้วแชทแม่งก็ไม่ตอบน่าเบื่อมากเลย WS Star Cam ดูดีๆแนะนำซื้อประกันศูนย์ร้าน Official เท่านั้น อย่างของ Xiaomi อีก Xiaomi ผมก็จะซื้อร้าน ที่เป็นประกันศูนย์ผมเคยโชว์ไปแล้วมันเป็นประกันของ Synnex เป็นประกันของ Synnex ซึ่งโคตรดีเลย ไม่ห่วง Xiaomi ผมซื้อมาจาก Xiaomi Official ใน LINE ใน Shopee นะ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิป มันจะเป็นร้านที่เป็นประกันศูนย์ และประกันศูนย์ศูนย์มันประกันโดย Synnex ซึ่งเราจะอุ่นใจเว้ยเราจะอุ่นใจ คือคลิปนี้ผมจะไม่พูดเรื่องความละเอียดอะไรมากนะ เพราะว่าผมทำไปให้ดูหลายคลิปแล้ว อันเนี้ยความละเอียดนะมันคือเรื่องที่เราได้มาแล้ว แต่ก่อนจะซื้อเราต้องดูอะไรบ้าง ที่อื่นเขาไม่บอก แต่ผมจะมาแชร์ว่ามึงต้องดูอันนี้นะไม่งั้นมันจะผิดพลาดแบบกูนะ อะไรประมาณนี้ เนี่ย คือเซี่ยวเมี่ยมันก็จะมีประกันร้านกับประกันศูนย์ ซึ่งถ้าเกิดคุณซื้อประกันศูนย์ก็สบายใจได้ เพราะว่ามันเป็นเครื่อง global แต่เกิดประกันร้าน บางอันมันเป็น ROM จีน เป็น Chinese version แม่งต้องต่อเซิร์ฟจีน แล้วมันจะมีความหน่วง มีความวุ่นวายอะฉะนั้นนะผมก็ซื้อประกัน ศูนย์ แล้วมันก็ประกันโดย Synnex คือ อีกยี่ห้อนึงเป็น IMOU ยี่ห้อนี้ก็ไม่ค่อยห่วงสักเท่าไหร่หรอก เพราะว่า มันไม่มีเครื่องหิ้ว หรือว่าผมยังไม่เจอไม่รู้นะIMOU อ่ะนำเข้ามาโดย SIS SIS นะเคลมง่ายมันเป็น SIS เนี่ยเห็นปะ บริษัท SIS Division จำกัด สบายใจได้ คือ IMOU อ่ะ ซื้อร้านไหนก็น่าจะเหมือนกันนะ ถ้าเกิดมันเป็นร้านประกัน เพราะว่ามันเป็นประกันมันนำเข้ามาโดย SIS SIS นำเข้ามาแล้วมันก็กระจายไปยัง dealer ต่างๆ เวลาเสียต่อให้คุณซื้อร้านไหนมันก็ร้านมันก็ส่งเคลม SIS ฉะนั้นนะ IMOU ก็ไม่ค่อยห่วงเรื่องประกัน หรือบริการหลังการขายเพราะ SIS ผมว่าจากประสบการณ์ ผมว่ามันโอเค ไม่ได้เฉพาะกล้องวงจรปิดนะ อุปกรณ์ IT ก็โอเค แต่ WS Star Cam อ่ะ คนนำเข้ามันมีบริษัทเดียวมั้งมันไม่ได้เป็นนำเข้าโดยพวก SIS พวก Synnex อะไรอย่างเงี้ย ทำให้ เครื่องหิ้วมันก็เยอะ ผมเป็นห่วง WS Star Cam ส่วนอีกอันนึงที่ผมประทับใจนะ เรื่องประกัน คือ FNK Vision FNK Vision ไอตัวซื้อมาตัวละ 400 แม่งเสีย ส่งไปเคลมแม่งส่งกลับคืนมาใช้ได้ โอเคเลย เนี่ยคือเป็นเรื่องอันเนี้ย แล้วอีกอันนึงอ่ะผมจะพูดเร็วๆ เดี๋ยวพ่อจะพูด เจาะในคลิปถัดๆไป อีกอันนึงที่ต้อง ดู เป็นอันนี้เป็น detail ลึกแล้ว ก็จะมีการเข้ารหัส การเข้ารหัส อันนี้เป็น H265 มันก็จะมี H264 H264 บวก ต่างกันยังไง คือ H265 มันจะคุณภาพไฟล์ดีและประหยัด อย่าง H265 ใช่ปะก็จะมี IMOU Xiaomi เนี่ยไอ้สองตัวนี้ H265 แล้วก็ Visinno ไอ้ตัวนี้ก็รู้สึกว่าเป็น H265 ไอ้ตัวนี้ไม่แน่ใจ FNK นี่ไม่แน่ใจมันไม่ได้เขียนบอก ถ้าเกิดเป็น H264 ก็จะเป็น WS Star Cam ผมยังไม่เจอของกล้อง WS Star Cam ที่เป็น H265 เลยนะ เดี๋ยวไปหาดูก่อน ส่วนมากมันจะเป็น H264 กับ H264 Plus ซึ่งถามว่ามันต่างกันเยอะไหมก็คือมันจะได้เรื่องของ คือถ้าเกิด H265 เมม 32 กิกมันจะเก็บได้เยอะกว่า อธิบายแบบง่ายๆนะ คือมันจะเก็บไฟล์ได้เยอะกว่า เพราะว่าสมมติไฟล์ความยาว 1 ชั่วโมง H265 มันจะขนาดเล็กกว่า H264 H264 Plus 64 Plus มันก็บีบได้ดีกว่า 64 64 นี่กากสุด เนี่ยคือการบีบไฟล์การบีบไฟล์ที่หลายคนไม่ค่อยรู้ อีกอันนึงเรื่องพิกเซลอ่ะ เรื่องพิกเซล3ล้านพิกเซล4ล้านพิกเซลอะไรพวกเนี้ย คือเอาจริงๆนะ พิกเซลมันเป็นแค่ขนาดวิดีโอเว้ยคนมันชอบดูเรื่องพิกเซลอย่างเดียว อย่างกล้องเนี้ยมันเขียน4ล้านพิกเซล อันนี้ก็4ล้านพิกเซล พิกเซลคือมันเป็นขนาดวิดีโอ 2,000 กว่าคูณเท่าไหร่ แต่สิ่งที่จะต้องดูจริงๆนะ คือเป็นเรื่องของเซ็นเซอร์ภาพ เซ็นเซอร์ภาพส่วนมากที่จะรุ่นแพงๆหน่อยนะ เป็นพันๆนะ ก็จะเป็น1ส่วน1ส่วน3นิ้ว1ส่วน2.5 1ส่วน2.7 นิ้ว ซึ่งเซ็นเซอร์ยิ่งใหญ่ยิ่งดี สมมติ ก็เกิด1ส่วน2 1ส่วน2นิ้วก็คือครึ่งนิ้วก็ครึ่งนิ้วก็ประมาณนี้ เซ็นเซอร์ครึ่งนิ้วก็ใหญ่ ถ้าเกิด1ส่วน3ก็1ใน3นิ้ว ก็จะน้อยกว่า1ส่วน2นิ้ว ซึ่งเซ็นเซอร์ใหญ่มันมีผลยังไง คือคุณต้องทำเข้าใจเรื่องการทำงาน คือภาพมันจะเก็บไปยิ่งเซ็นเซอร์ใหญ่อะ แล้วมันจะทำให้ภาพคมชัดมากขึ้นนะ มันจะทำให้ภาพคมชัดมากขึ้น มันวัดกันที่เซ็นเซอร์ คือบางอันนี่นะกล้องบางตัวนี่นะเซ็นเซอร์มันตัวน้อย แต่แม่งเอาไปขยายเป็น4ล้านพิกเซล คุณคิดสมมติเซ็นเซอร์อะเท่านิ้วโป้ เซ็นเซอร์เท่านิ้วโป้นะแล้วเอาไปขยายภาพเท่าฝ่ามืออย่างเงี้ย มันก็จะเกิดภาพแตกถูกปะแต่ถ้าเกิดเซ็นเซอร์เท่าสัก3นิ้วอย่างเงี้ย3นิ้ว4นิ้ว เอาไปขยายเท่าฝ่ามือภาพมันก็จะคุณภาพดีกว่า เรื่องของเซ็นเซอร์ก็มีผลในการเลือกซื้อ ซึ่งร้านแม่งไม่ค่อยบอกอะต้องไปอ่านรายละเอียด เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ มาให้ดูว่ากล้องตัวไหนเซ็นเซอร์ใหญ่สุด ซึ่งเซ็นเซอร์ใหญ่อะดี นอกจากเซ็นเซอร์แล้วมันจะมีเรื่องของรูรับแสงหรือ aperture หรือค่า f ค่า f ที่น้อยที่สุดตอนนี้ที่ผมซื้อมาก็คือเนี่ย Xiaomi เป็น f 1.4 มันจะทำให้ภาพในตอนกลางคืนถ่ายได้สว่างขึ้น f ต้องดู f น้อยๆ f ยิ่งน้อยรูรับแสงยิ่งกว้างรูรับแสงยิ่งกว้างภาพตอนกลางคืนยิ่งดี อันนี้ f 2.4 อันนี้น่าจะ f 2.0 มั้งจำไม่ได้ไอ้นี่เท่าไหร่วะ เขียนบอกปะคือมันไม่ค่อยบอกอ่ะเดี๋ยวผมคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบทีละเรื่องเลย ว่ากล้องตัวไหนรูรับแสงใหญ่สุดกล้องตัวไหน บีบอัดไฟล์ดีสุดกล้องตัวไหนอะไรอีกวะเซ็นเซอร์ใหญ่สุดอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีเรื่องของ memory ที่ใส่ซึ่งห่วยสุดที่เคยเจอมาคือ Xiaomi แม่งใส่ได้แค่32กิก คือกล้องตัวละ400ยังใส่ได้มากกว่า มันไม่รู้มันทำไมทำมาให้ใส่ได้32กิกก็ไม่รู้นะ แล้วก็จะมีเรื่องเชิงลึกๆคือเอาไปสามารถเข้าเล่นกับเครื่อง NVR ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนั้นเราอาจจะไม่ได้ใช้ถึงตรงนั้น ซึ่งเนี้ยถ้าเกิดกล้องถามว่ากล้องตัวไหนติดตั้งง่ายที่สุดนะผมว่าเป็นกล้องตัวเนี้ย เนี่ยกล้องตัวนี้มันเป็นกล้องจากเครื่อง NVR เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่อง NVR เป็นยังไงคือกล้องพวกนี้ใช่ปะท่านต้องใส่ซิมเข้าไปเว้ย ใส่ซิมเข้าไปแล้วก็ต้องเปิดแอปในมือถือติดตั้งวุ่นวาย วุ่นวายคือถ้าเกิดท่านไม่มีมือถือหรือ มือถือไม่มีท่านก็ไม่สามารถใช้กล้องพวกนี้ได้แต่กล้องอันนี้สามารถใช้ได้โดยไม่ต้องใช้มือถือเดี๋ยวผมจะพาไปดูอันนี้มันเขียนความละเอียด4ล้านพิกเซลมันก็ไม่ถึงหรอกแต่มันก็ภาพไม่ได้น่าเกลียดนะผมชอบเดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่า เนี่ยทำไมผมชอบกล้องตัวนี้เพราะว่ามันติดตั้งง่าย วิธีการติดตั้งคือยังไง มันจะมีเครื่องอันนี้เป็นเครื่องรับสัญญาณท่านเสียบปลั๊กเครื่องเสียบปลั๊กกล้องใช้ได้เลยอย่าลืมก่อนเสียบปลั๊กเครื่องอ่ะท่านต้องเอาฮาร์ดดิสก์ใส่ไป ถ้าเกิดไม่ใส่มันก็ไม่บันทึกแต่มันก็จะดูในจอได้อย่างนี้นะ วิธีการติดตั้งฮะใส่ฮาร์ดดิสก์จะไม่ใส่ก็ได้นะ มันก็ไม่แค่ไม่บันทึกภาพไม่รู้จะทำเพื่ออะไรบางคนอาจจะดูแค่จอ อาจจะดูแค่จอ ท่านไม่ใส่ ฮาร์ดดิสก์ก็ได้แต่แค่ใส่ฮาร์ดดิสก์เสียบปลั๊กอยู่2อันแล้วก็ขันไว้อย่างเก่าเสียบปลั๊กเครื่องเอาเครื่องเสียบเข้าจอนี่ สายเน็ตไม่ต้องเสียบก็ได้แล้วก็เสียบปลั๊กอันนี้ท่านก็จะได้ภาพไปอย่างนี้มากเลยเห็นปะคือชุดนี้มันมี4อันคือ1 2 3 4เห็นปะอันนี้ไม่ได้อันนี้คือกล้องตัวนี้ผมไม่ได้เสียบ มันก็เลยไม่ได้ต่อวิธีต่อนะ มันไม่ต้องทำอะไรเลยคือซื้อมาไม่ต้องติดตั้งอะไรเลยคือ เครื่องกับกล้องมันจับคู่กันอยู่แล้วแต่ข้อเสียคือถ้าเกิดกล้องพังท่านก็หากล้องตัวอื่นมา add ไม่ได้ แต่ข้อดีคือเครื่องกับกล้องมันสับคู่มาอยู่แล้วมาถึงเสียบปลั๊กเสียบจอใช้ได้เลยโอ้โหโคตรง่ายเลยมือถือไม่ต้องใช้ มันขึ้นอย่างนี้ให้เลยนะแบบโคตรดีอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ดูเนี่ยเสียบเนี่ยตอนนี้ผมเสียบแล้วเนี่ยมีไฟขึ้นมา เดี๋ยวสักพักเนี่ยกล้องมันจะขึ้นมาเองไม่ต้องทำอะไรโคตรดีเลย เดี๋ยวผมก็ฝากท่านกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผมจะรีวิวกล้องใหม่ๆให้ฟังดูเรื่อยๆนี่อันนี้เป็นเครื่อง NVR ขั้นสูงเดี๋ยวจะอธิบายเดี๋ยวเอาไอ้เครื่องนี้ก่อนอ้าวไม่ติดหน้าแตก เฮ้ยติดรอแป๊บนึง แล้วเสียบไปติดปะติด มันไฟแดงติด เนี่ยติดแล้ว เห็นปะว่าเนี่ยเห็นปะอันนี้คือกล้องเนี้ย คือกล้องตัวนี้เห็นปะไอ้ภาพอันเนี้ยคือมาจากกล้องตัวเนี้ย เนี่ยเห็นปะมันก็สั่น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 มันติดตั้งง่าย แล้วมันก็จะมี ไอ้กล้องที่ถ่ายให้ดูเนี้ยผมก็จะเอามาลงเครื่องนี้อีกทีคือบางครั้งอะเมม SD card มันพังผมก็เอามาเซฟลงใส่เครื่องอันเนี้ย ซึ่งก็เนี่ยมีหลายมุม ก็ขนาดเอาไปกองๆอ่ะก็ยังไม่เอายัง ไอ้พวกเนี้ยเสียบอยู่3ตัวจริงๆมันมีเยอะกว่านี้ ก็อย่างนั้นนะ ไอ้กล้องอันเนี้ยผมชอบดีมากเลยเนี่ยมันจะจับภาพหน้าคนได้มันจะจับภาพหน้าคนได้ มันจะจับภาพหน้าคน แล้วเราก็จะไปหาค้นหาใบหน้าได้ว่าเนี่ยไอ้นี่มันเคยมาบ้านเราตอนกี่โมงบ้างอะไรประมาณเนี้ย แล้วมุมก็ค่อนข้างกว้างอยู่นะเนี่ยอันนี้มุมเนี้ยผมติดมาดูมุมนี้เนี่ย เนี่ยนะมุมเนี้ยผมติดตรงเนี้ยแบตจะหมดอีกแล้วอะ เนี่ยมาดู เนี่ย กล้องตัวเนี้ยติดตรงเนี้ยถ้าดับไปนี่คือแบตหมดนะมันก็จะเห็นไอ้มุมตรงหน้าบ้านเนี่ยเห็นปะ มุมตรงหน้าบ้าน ไว้แบบว่าใครมาจะได้แบบบันทึกภาพหน้าได้เลย เนี่ย ถ้ามีคนเข้ามาปุ๊บมันก็จะบันทึกภาพได้ ก็เป็นประมาณนี้อันนี้ก็ไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าอยากฟังเรื่องอะไรอยากดูอะไรกล้องกำลังซื้อมาใหม่กำลังจะมา เดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเรามีอัปเดตเรื่อยๆเรื่องกล้องวงจรปิด อยากได้รุ่นไหนให้เหมาะความต้องการของท่านก็ คอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวจะลองจะซื้อถ้าเกิดยังมีตังค์อยู่นะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ